โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าเกมของกิเลนนะหรือ F of กิเลนนะท่านผู้ชมอยู่ในค่าย PG วันนี้แอดมาได้ทุน 1,300 มาครับท่านผู้ชมมาขอเริ่มที่เปิดเวท3กันเลยนะครับก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้มาของแอดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดพีกันด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ทุกคนนะครับผมเดี๋ยวแอดจัดให้ทุกเกมเลยโอเคท่านผู้ชม มาทุน 1,300 ท่านผู้ชมดูดีจะไปรอดหรือเปล่านะ อุ๊ย big win ต้องมา งานนี้ต้องโดนไม่ลงนะผู้ชม ค่าเล่น ทุนน้อยๆนะเดี๋ยวนี้ เพราะค่าเล่นตังค่าเองนะผู้ชมค่าได้ค่าเสียก็คือค่าโดนทุกเม็ด มา ถ้ามันเหลือ ต่ำกว่าอะไรนะ252 240เดี๋ยวค่าซื้อฟรีเกมละ เราวัดแค่ฟรีเกมเดียวพอท่านผู้ชมยังมีอีกหลายเกมที่ดอแอดนะ อุ้ยมา3ตัวเหลือจะเชื่อ อ่ะโอเคเลยปรับ4ตัว ค่าขอรอบหมุนเยอะๆ ตัวคูณสวยนะมาลูกเดียวแต่รอบหมุนเนี่ยมาแค่9รอบ ข้าจะมีสิทธิ์รอดหรือเปล่าเนี่ยฟรีเกมแรก อยากซื้อฟรีเกมเดียวแล้วเปลี่ยนเกมไง ประมาณนั้นนี่แหละแนวเล่นสไตล์ข้าท่านผู้ชม โอ้โหเลย ไม่กินสักเป็ดเลย คงได้ทนเจ็บปวดรวดร้าว มา โอเคกินอยู่ เปลี่ยน10อะไรก็ได้ขอให้มีลายต่อ คิวนั่นแหละ A อุ้ย A ช่องเดียว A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  โอ้โห A ไม่มา ถ้า A มาได้รู้เรื่อง บิ๊กวินยังไม่มาเลย จะมาให้ A จากไหนแล้ว ลายถูกๆยังไม่จ่ายให้แอดเลย เอ็งอยากขี้งกกับข้าได้ไหมล่ะ อุ้ยเต็มแถวแต่ถูกไป รูปแบบแจ็ค ข้าว่ามันเป็นลายถูกอยู่แล้วนะ เราอยากได้แบบถังทองประมาณนี้นี่ไง ได้85ซื้อไปเกือบ300เหลือจะเชื่อเอ็งทำกับข้าแบบนี้นะ โอเค ไม่มีลายไหลเหรอ อ่ะ10เปลี่ยนเป็นคิง ไม่เปลี่ยน แต่มีสิทธิ์ลงอยู่นะคิง ไม่ลงนั่นไง เหลี่ยมทุกดอก แล้วบอกว่าเกมลูกรัก10โอ้โห กะจะมีลายต่อให้มันต่อยาวๆ ไม่มี เนี่ยแบบนี้ยากชัวร์นั่นแหละ หนึ่งในล้านจะมาวายสวยๆ โอเค ข้าว่าพอแค่นี้แหละ เราปัดเศษเปลี่ยนเกมกันดีกว่า